สวัสดีครับเพื่อนๆ สมาชิกทุกท่านนะ สำหรับนอยพิเศษนะครับ วันที่7นะฮะดูผลเมื่อวานนะวันที่6นะฮะ วันนี้วันที่7นะครับดูวันที่6วันที่6เมื่อวานได้เลข6และ4นะครับ ก็เข้าที่เลข4นะข้างบนและล่างนะครับสำหรับนอยพิเศษนะฮะ ก็จะกลายเป็นเข้าแบบนี้นะหลุดไป2 3วันที่3และวันที่4นะครับแล้วก็เข้า นะครับ เข้าแบบนี้นะ ดูของวันนี้นะฮะวันนี้เลขที่ได้ก็คือ เลข6ยังคงตามมาอยู่นะครับ6มา3วันแล้วนะครับนี่ครับ6มา3วันนี้นะ ก็เป็น1นะครับ มา4มา3นะครับ มา6 6 3นี้เข้าเป็น1นะวันนี้จะเข้าหรือไม่นะเลข6นะฮะ ถ้าแม่นยำ6กับ3นะ จับดูในนี้ได้เลยครับเลข6แล้วก็เลข3นะฮะ6กับ3เลข3ก็มี39นะฮะ เลข6ไม่ค่อยเจอนะเลข6ไม่น่ามีนะฮะ ดูจากตัวเลขแล้วเลข6ไม่มีเลย6มีนิดหน่อยนะฮะ นะเดี๋ยวไปดูรวมน้อยของเมื่อวานกันนะครับ พิเศษนะฮะดูนะครับ สำหรับรวมน้อยเมื่อวานนะครับเมื่อวานได้แค่ตัวนี้นะ84นะครับชุดนี้ไม่เข้านะฮะ84นะครับ โอเคพามาดูวันนี้อีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับตัวเลขของวันนี้นะครับ รวมน้อยนะฮะ ยังคงติดตามมาอีกนะครับ84นะครับ48 49 42นะฮะ48 49 42นะครับ นะกับมีประมาณนี้นะครับสำหรับรวมน้อยแล้วก็น้อยพิเศษนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากคำเตือนไว้ด้วยนะฮะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลนะฮะส่วนวันนี้ต้องลาไปแล้วนะครับขอทุกท่านโชคดีนะฮะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ